อืมบ่าวแดกนั่งเฮ็ดอิหยังน้อได้หยังกินน้อบ่าวแดก ก็คือทรงขะมักเขม้นแท้
โอ้ก้อยพี่น้องก้อย
แนวใด
ก้อย พี่พี่ทั้งจานพี่ก้อยยังแบบว่านบอก เอฟ ซี เพิ่นว่านนี่แหม่ ก้อยหอยพี่น้องก้อยหอยดอกจอกนี่นะเอิ้นทั้งบ้านเอิ้นบ่าวแดกเอิ้นก้อยหอยเด้อพี่น้องเด้อก้อยกันแค่หน้าก้อยนี่แหละครับนี่ พี่พี่พี่น้อง พี่สิก้อยสู่กินเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กรอบกรอบเบิ่งก้อยร้อยเลียดใส่พริกเลียดพี่น้องมื้อนี้ ว่านเฮาจุแล้วบัดนี้เฮาสิก้อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนี่ผมบ่าวแดกสิหั่นตอนใหญ่ๆไปเลยนะพี่น้องเนาะมันจังยำกรุบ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 อืม นี่ ใหญ่ๆไปเลยมันยังกรุบกรุบนะพี่น้องเนาะ เอามาขออนุญาตหั่นจักดอกกันพี่น้อง ดอกจอกพี่น้อง อืมเนี่ยล่ะ พอเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่แหละเนาะนี่ยังนี่ยังเหลือหน่อยนึงพี่น้องเด้อนี่ ยังเหลือหน่อยนึง แต่ว่ามันนี่ก็เดี๋ยวซ้ำนี่แหละนี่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  หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ พอเดี๋ยวกินหลายเติบ ก้อยสิมาก้อยพี่น้องก้อยนี่รอยเลียดเนาะอ่ะ ขั้นแรกบ่าวแดกจะใส่บักพริกเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกนี่เจ้าเผ็ดเด้อบักพริกเจ้านี่เผ็ดเผ็ดพี่น้อง <coughs> สิ่งที่ขาดเธอไม่ได้ก็คือ ผงนัวนะจ๊ะใส่พอประมาณอะไรบ่ดีบ่ <laughs> บ่หลุดพี่น้อง มากคัก บ่าวแดกจะใส่เกลือแค่คือเก่านะครับบ่าวแดกสูตรบ่าวแดกใส่เกลือแค่นี้เพียงเด้อ ยังเข้มพอดีพอดี ขัวพี่น้อง ขัวตำเอง หอมหวนๆ อันนี้ก็จะบ่าวแดกขออนุญาตใส่เลือดไปเลยพี่น้อง อืม คนตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้หอมหอมจอกจอกอยู่ว่ะ อืมพี่น้อง จริงเลยพี่น้อง ก้อยบ่าวแดก อืม ผักใส่เบิดเลย ลูกโดดใส่น้ำกันได้พี่น้องลูกโดดเนี่ย เก็บลูกโดดใส่ก่อนพี่น้อง ก้อยหอย ก้อยบักคันแช่หน้า โอ้เฮียพี่น้องอ๋อบ่เป็นหยัง เอาซีมมันกันนะบัดนี้ ขออนุญาตบักคำคือเขาพี่น้อง อืม ลืม ลืมลืม ลืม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 พี่น้อง พอ อุ้ยเหียซะเนาะบ่ได้กินซะเนาะ บานนี้ไม่ต้องซีมพี่น้องพอแล้วพอดีแล้วพี่น้องบัดนี้ มาเทเลยบัดนี้พี่น้อง เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่คือเก่านะพี่เนาะสมองสบอนตุเกียสมุมกะมาพบมาพอกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อบ่าวแดกมานะพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่ตอนน้องกะคือเก่าล่ะที่บอกเมื่อวานนี่เพียงเด้อก้อยคันแท่หน้าพี่น้องมื้อนี้ก้อยคันแท่หน้ากรุบกรุบมื้อนี้ก้อยคันแท่หน้าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้เบิ่งนำเด้อมื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งนำว่าขั้นตอนว่ามันสดบ่คือเก่าล่ะมาพี่น้องมา ก่อนอื่นก่อนได้ก็ เติมน้ำยาก่อนขั้นแรกพี่น้อง สิไปนามาหลังกัขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันจะถือจะซ่าอย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะ ของแสบมันอยู่กับผู้มักนะพี่น้อง มา อ่าแห้งขนาดพี่น้องคือเก่าละพี่น้องสารคามนำมาต้อง เดี๋ยวเก็บทองนะพี่น้องเนาะมาบัดนี้เฮา ได้เวลาเลิกแล้วพี่น้องหิวข้าว ข้าวเที่ยงนี่พี่น้องได้แต่ว่าพ่อได้กินเดี๋ยวตรงนี้มันสามสี่โมงเลยพี่น้องไปธุระพงกันมามีแต่ธุระเอ้ามาลุยกันเนาะบ่หลายใหญ่ห่างหลายคักโอ้ย พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่แดงนี่จะฝอยไว้ที่ว่าละมามาพี่น้องมา ก้อยได้พี่น้องเลย ก้อย คันแท่หน้านี่เห็นบ่เนี่ย อืม บักพริกนี่บ่าวแดกมากมักเลยพี่น้องเด้อมันหอมดี มักกินกับก้อย ตำหุงบักหอยนี่บ่าวแดกก็มักบักหุงบักพริกนี่แหละตำ มันหอมสำหรับบ่าวแดกเด้บางคนก็ว่ามัน มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมพี่น้อง ผมลำลำนี่ขนาด ดีคนนึงบ่าวแดกใส่เกือบเบิ้ลเนาะ บ่คมเด้งไหน อืม อืม บักพริกสามหน่วยเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง บักพริกนี่เผ็ดอีหลี มัก มักแต่ว่าก็กิน อืม กินแรงน้ำกันเลยเบิ่งเด้อ แล้วแรงเลย สามโมงสี่โมงเดี๋ยวมื้อนี้ แต่ว่าอยากเหนียวเนี่ยเพื่อนเลย คันแทนาก้อย มีคันแทนากับดอกจอกพี่น้องบ่าวแดกก้อยเสื้อกัน อืม บักพริกไหมพี่น้องเผ็ดดี บักพริกอันนี้ <coughs> บักพริกหยังก็มันมาบอกในเรื่องเด้อบ่าวแดกมากมากตำบักพริกหรือตำบักทั่วนี่ ตำบักพริกตำหยังนี่เขาท่าขนาดพี่น้อง มักมันเผ็ดดี อืม เดี๋ยวห้ามพักจะกิน หลายโพด อืม อู้ใส่กระเทียมมันหอมครับพี่น้อง หอมดีขนาดกระเทียมไหม อืม บักพริกกินได้สามหน่วยพี่น้องก็เผ็ดอีหลี เผ็ดสาใจอีหลี เผ็ดจนกินบ่ได้ อืม มันหยาบพี่น้อง ก็จะน่า เหลือแต่มองหยาบหยาบพี่น้อง อืม แต่ว่ากระแซบคือเก่า อืม กินมาพริกสามหนึ่งเลยพี่น้องเลย เผ็ด เผ็ดอีหลีอีหลอ เผ็ดบ่แบ่งปันผู้ใดเลยบักพริกยี่ห้อนี้ อืม อืม โอ้ย <coughs> น้ำมูกน้ำตาไหลแล้วล่ะพี่น้องมันเผ็ด อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตก อืมพี่น้องเผ็ด พอ ทำยังไงพี่น้องเผ็ด โอ้เผ็ดพี่น้อง พ่อพี่น้อง <coughs> เออเป็นคักเป็นแน่ <coughs> เอานะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนึกแหละครับการกิริยาท่าทางของเบาแดดบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ เผ็ดมากมายพี่น้อง โอ้ย